ดิฉันป้อนชยานิตกิจคุณธรรม เจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการ กองคดีทรัพย์สินทางปัญญา กรมสอบสวนคดีพิเศษ เริ่มเข้ามาทำงานใน ดี เอส ไอ ครั้งแรกช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกห้า กรมสอบสวนคดีพิเศษ ตำแหน่งที่เป็นสายวิชาชีพหลักขององค์กรก็คือพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งการที่จะเป็นพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้เนี่ยจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่คดีพิเศษมาก่อน และถ้าถามว่าทั้งสองตำแหน่งนี้นะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับคดีพิเศษนั้นต่างกันอย่างไร พนักงานสอบสวนคดีพิเศษมีฐานะเป็นพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ย่อมมีอำนาจในการจับผู้มีหมายจับในคดีพิเศษเท่านั้น และนำส่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมาย ส่วนเจ้าหน้าที่คดีพิเศษนะคะ จะมีฐานะเป็นพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อเมื่อพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับคดีพิเศษตามข้อบังคับกคพว่าด้วยการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่คดีพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับคดีพิเศษ และการสั่งการให้ข้าราชการหรือลูกจ้างกรมสอบสวนคดีพิเศษ ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการสืบสวน ซึ่งเจ้าหน้าที่คดีพิเศษก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเป็นพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ โดยต้องผ่านการสอบตามกระบวนการของกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยการเริ่มต้นเข้ามาสู่การปฏิบัติงานในทุกตำแหน่ง จะต้องผ่านหลักสูตรการอบรมขั้นพื้นฐานของกรมสอบสวนคดีพิเศษก่อน ซึ่งหนึ่งในหลักสูตรนั้นนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการฝึกหลักสูตรทางยุทธวิธี เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาสมรรถนะของเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อมปฏิบัติการอยู่เสมอค่ะ
เจ้าหน้าที่คดีพิเศษนะคะ จริงๆเรามีหน้าที่หลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคดีที่เราจะช่วยพนักงานสอบสวนนะคะ ในการรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงนะคะ เพื่อประมวลเรื่องแล้วก็เสนอให้อัยการค่ะ สำหรับเจ้าหน้าที่คดีพิเศษนะคะ จะใช้คำว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์ก็ได้ เพราะว่าเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการสืบเลยว่าแหล่งที่มาของข้อมูลอาจจะมีแหล่งข่าวปิดให้มา หรือว่าตัว ทางพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่คดีพิเศษเองไปพบเจอมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีการทำการรวบรวมประมวลผลค่ะว่ามันมีมูลไหม ถ้ามีมูลเราก็จะเสนอเป็นคดีพิเศษค่ะ กรมสอบสวนคดีพิเศษอะค่ะ เรามีพรบชื่อว่าพรบการสอบสวนคดีพิเศษปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ โดยที่จะเป็นคดีพิเศษได้นั้นข้อหนึ่งเลยข้อแรกเลยก็คือจะต้องเป็นคดีอาญาเท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นคดีพิเศษ ส่วนข้อที่สองนะคะก็คือการกระทำความผิดทางอาญานั้นเป็นไปตามบัญชีท้ายกคพฉบับที่แปดและเก้านะคะ ส่วนข้อที่สามก็คือต้องมีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะ ที่กำหนดในมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งกไก่ถึงจอจาน แล้วก็สุดท้ายค่ะก็คือภายใต้การอนุมัติของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ ปกติจะอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ อยู่ตรง headquarter เลยสำนักงานใหญ่ แต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างที่แจ้งไปอะค่ะว่าเราทำคดีที่มีความสลับซับซ้อนเนอะถ้านั่งอยู่แค่ในออฟฟิศเราก็จะไม่สามารถค้นหาพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงได้เลย ดังนั้นก็อย่างที่เกริ่นไปว่าเราจะต้องมีการออกไปสืบว่าพยานหลักฐานที่เราได้มาที่เราได้แหล่งข้อมูลมาหรือว่าสิ่งที่เราได้ยินมา มันเป็นไปตามข้อเท็จจริงนั้นไหมอะค่ะ ก็ต้องออกไปดูให้เห็น ก็จะมีการแบบมีการแฝงตัวบ้าง มีการสืบออกไปสถานที่ต่างๆ อย่างที่เห็นอยู่นะคะ ชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดเอาไว้ลุยภาคสนามยูนิฟอร์มที่เป็นสีน้ำเงิน อันนั้นก็คือเราจะใส่ทุกวันจันทร์นะคะ ก็จะใช้เวลาขึ้นศาลหรือว่าไปให้การ ก็จะเป็นกรณีที่เป็นทางการนิดนึง แล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นชุดสีเทาค่ะ ก็จะเป็นกรณีที่สามารถเอาไปใช้ในการค้นได้นะคะ ก็สามารถใช้ชุดนั้นได้เหมือนกันค่ะ เราจะต้องมีการฝึกมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นวิชาการที่มันเกี่ยวข้องสำคัญกับงานที่เราจะต้องทำ เช่น หลักการทำสำนวน หลักการสอบปากคำอย่างมีประสิทธิภาพ คือเราก็จะต้องมีการอัปเดตความรู้ทางด้านวิชาการให้มันทันกับยุคปัจจุบัน แล้วก็เนื่องจากเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย เราก็จำเป็นจะต้องรู้กฎหมายและก็ดำเนินการตามกฎหมายด้วยอะค่ะ แล้วนอกจากนั้นเรามีการฝึกยุทธวิธีด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นใช้บาตันนะคะ หรือว่าจะเป็นการยิงปืนสั้น ปืนยาวอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ผ่านมาจะต้องผ่านหลักสูตรเหล่านี้มาก่อน ถ้างั้นจะไม่สมบูรณ์ในการเป็นเจ้าหน้าที่คดีพิเศษค่ะ โหดมากแอบกระซิบแต่ว่าเราก็เข้าใจเจตนาของการฝึกเนาะ เนื่องจากว่าเราจะต้องมีการจับกุมผู้ร้ายเอง หรือว่าเราจะต้องใช้กฎหมายในการบังคับใช่ไหมคะ คืออันเนี้ยมันเป็นการฝึกเพื่อเราก็ป้องกันไม่ให้ผู้ร้ายมาทำร้ายเราด้วย หรือเมื่อมันมีเหตุเกิดขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะระงับเหตุได้อะค่ะ มันก็เป็นความปลอดภัยทั้งในส่วนของตัวเจ้าหน้าที่เอง แล้วก็เป็นในส่วนของตัวผู้ต้องหาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เขาจัดตั้ง ดี เอส ไอ ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนที่นั่งโต๊ะ ทุกคนจะต้องลงภาคสนามในการที่จะต้องไปทำงานนะครับบางทีเนี่ยเห็นไหมว่า ดี เอส ไอ เราพื้นที่รับผิดชอบทั้งประเทศไม่ได้พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง นั้นแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างนะครับแล้วอาชญากรรมทุกวันนี้ก็พัฒนาไปหลายๆรูปแบบซึ่ง ดี เอส ไอ เราเราต้องการที่จะทำงานอย่างมืออาชีพแล้วโดยเฉพาะการปราบปรามเราต้องการอย่างพวกเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมกลุ่มผู้มีอิทธิพลซึ่งพวกนี้เนี่ยเราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีศักยภาพก็อาจจะมีอันตรายกับเจ้าหน้าที่ถ้าเจ้าหน้าที่นะไม่มีขีดสามารถที่จะป้องกันตนเองได้นะครับและโดยเฉพาะถ้าการทำงานแล้วเราไม่บูรณาการการทำงานเป็นทีมทำให้เจ้าหน้าที่ไม่ได้รับความปลอดภัย แล้วคดีความต่างๆที่เราต้องดำเนินการต่อไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติเนี่ย นะครับนั้นเราก็ต้องทำทำให้ขีดความสามารถเราเหนือกว่าคนร้ายไม่ใช่คนร้ายเหนือกว่าเจ้าหน้าที่
สำหรับน้องๆที่อยากเป็นเจ้าหน้าที่คดีพิเศษนะคะ พี่เชื่อว่าน้องๆก็น่าจะมี passion เหมือนพี่คืออยากให้ประเทศของเรามันดีขึ้นนะคะ ต่อให้เราไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่คนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนประเทศได้แต่อย่างน้อย พี่คิดว่าเราเป็นฟันเฟืองหรือเป็นคนตัวเล็กๆที่จะสามารถขับเคลื่อนประเทศนี้ไปได้เนาะสิ่งแรกที่อยากให้มีคือ passion สองคือใน ดี เอส ไอ เนี่ยอย่างที่แจ้งไปว่ามันเป็น law enforcement มันเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ดังนั้นนะความรู้ด้านกฎหมายจำเป็นจะต้องมี แต่ว่าเนื่องจากว่ากรมสอบสวนเราทำงานเป็นสหวิชาชีพอยู่แล้วอะค่ะ อันนี้คือข้อที่เป็นจุดเด่นของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เราไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนจะต้องจบกฎหมาย แต่ว่าสมมติคนนึงเป็นนักสังคมสงเคราะห์คนนึงเป็นนักจิตวิทยาอีกคนนึงเป็นนักทรัพยากรบุคคลเนี่ยค่ะ เราสามารถบูรณาการการทำงานได้ เพราะว่าเคสของเราเป็นเคสที่มีความซับซ้อน แต่ถ้าน้องๆเนี่ยมีความรู้เรื่องกฎหมายที่เราใช้หลักๆ ก็คือวิอาญาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะยิ่งเป็นประโยชน์เลยค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่อยากมาทำงานกับพี่นะคะ หรือว่ามาทำงานกับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ก็อยากให้น้องๆนะทำให้เต็มที่เลยนะคะ ไม่มีอะไรยากเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานของเราเป็นงานที่ท้าทาย น้องจะไม่เบื่อเลยหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริง ๆ แต่ว่าเป็นหนึ่งวันพันเหตุการณ์ที่มีสาระนะคะ แล้วก็เป็นงานที่บู๊สนุกนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็เตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยนะ นอกจากอ่านหนังสือแล้วก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม แล้วก็เตรียมใจให้พร้อมในการที่จะช่วยให้ประเทศนี้ดีขึ้นนะคะ แล้วเรามาขับเคลื่อนประเทศนี้ไปด้วยกันค่ะ